สวัสดีครับ โอ้โห สวัสดีหนุ่มๆนะครับกามิกาเซ่ newcomer ด้วยวันนี้มาซ้อมเต้นซ้อมร้องกันนะครับ แน่นอนวันนี้ฟิน Mission ของเราบุกมาถึงที่ห้องซ้อมเต้นเลยนะครับ วันนี้จะเป็นภารกิจนะครับที่ให้น้องๆเล่นเกมกันปีเตอร์ครับ วันนี้คิดว่าตัวเองจะชนะหรือแพ้ครับ
แพ้ครับ
โอ้โห ไอ้นี่ตั้งแต่ซ้อมเต้นแล้วครับคุณผู้ชมครับ ซ้อมเต้นก็แพ้เขา เต้นไม่เคยพร้อมคนอื่น ขนาดแกล้งคนอื่นยังแพ้อีก วันนี้นะครับภารกิจของเรานะครับสี่หนุ่มนี้จะต้องเล่นเกมนี้ครับ มีสิทธิ์เล่นถึงเมื่อไหร่ โดยที่ต้องเสียบเข้าไปสลับกันนะครับ แล้วให้คุณผู้ชมนะครับน้องๆทางบ้านลองทายเข้ามาดีกว่าว่าหนึ่งในสี่คนนี้ น้อง Marc ปอเช่ ปลื้ม ปีเตอร์สี่คนนี้ใครจะแพ้ครับเออลองทายเข้ามาทายเข้ามา ถ้าเกิดพร้อมแล้วเริ่มเลย เอาเอาเสียบก่อนเลยครับ Marc Marc เสียบเลยไม่มีเสียบเข้าไปเลย เออเออ Marc เสียบเข้าไปเลยไปครับน้องปลื้มครับ เสียบเลยนะ เสียบเลยเสียบเลยนะ เออเอาละครับปอเช่ครับสู้เขาถ้าเด้งนี้แพ้เลยนะ เด้งเออปีเตอร์เด้งแพ้เลยครับอ่าเสียบให้มันมีน้ำหนักด้วย Marc Marc อย่ามือสั่นดิเออกลับมาที่ปลื้มปลื้มสู้เขาครับ
เหงามาตั้งนานเจอสักที
ยังไม่รู้ครับว่าใครแพ้เด้งคือแพ้เลยโอ้โหปอเช่ปอเช่ปอเช่เหลือรูน้อยแล้วนะปอเช่เสียบเลยอ่า
ใส่
เฮ้ยมาที่ปอเช่แล้วครับคุณผู้ชมครับปอเช่เด้งแน่นอน เสียบ กลับไปที่ปีเตอร์ครับ
เหลือเหลือกี่รูครับ
ปีเตอร์เหลือกี่รูไม่รู้ครับปีเตอร์เสียบเด้ง
เหลือแปด
โอ้โห
Yeah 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 สงสัยต้องจีบ
ปอเช่เสียบเด้งโอ้ปีเตอร์ครับเกมนี้ปีเตอร์แพ้ปีเตอร์แพ้ เอาละครับแล้วฟิน Mission ในวันนี้ครับผู้ที่แพ้ของเราเป็นใครอื่นไปไม่ได้ เพราะเราเห็นกันตั้งแต่เก็งกันไว้แล้วว่านี่ต้องเป็นผู้แพ้แน่นอนนะครับหนุ่มคนนี้ครับผู้แพ้ตลอดกาลปีเตอร์เอาละครับเดี๋ยวเจอความน่ารักของหนุ่มๆนะครับกับมิกเซ่ newcomer ได้แต่ว่าตอนนี้ครับพวกเราทั้งห้าคนลาไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
พูดเลยว่าฟิ